ตรมายุราอินไข่ is a counter to four อีก15นาทีจะถึง4โมง is t o c o c k 3โมงตรง is half past t w e l เที่ยงครึง่ง is t w e n minutes past 9 9โมงผ่านไป20นาที is a counter past 7 7โมงผ่านไป15นาที is 10 minutes to four เหลืออีก10นาทีจะถึง5โมง อีสไฟมินิสทูเอ็กซ์เหลืออี5นาทีจะถึง8โมง Thank you Good afternoon My name ปิ่นตะ k o Number 0 23 B Matt Word on the left to the number on the right It is 10 past 11 11นาฬิกา10นาที It is water to t o อีก15นาทีถึง2โมง It is 25 to 8อีก25นาทีถึง8นาฬิกา It is half past 4 4ี่โมงผ่านมาแล้ว30นาที It is 10 to 5 อีก10นาทีถึง5โมง It is water part 12 12นาฬิกาผ่านมาแล้ว15นาที Thank you